กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันท่ามกลางสายฝนนะครับ เสาร์ของวันที่ 20 วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ครับมาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับหลังจากแอดวิไลครับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับชุดเลขดับของพ่อกล้วยนะครับให้ FC ทางช่องได้ติดตาม กันไปแล้วนะครับ มาในคลิปนี้นะครับ แอดวิไลครับได้ตัวเลขแนวทางนะครับจาก เซียนโนนสาวเอนะครับมาฝากกัน นะครับเพิ่นได้ส่งตัวเลขแนวทางมาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับในชุดสรุปเลขวิ่งนะครับแอดวิไลก็สรุปให้ติดตามกันไปแล้ว นะครับ ครับงวดที่ผ่านมานะครับถือว่าน่าเสียดายนะครับชุดจับคู่ นะครับของเซียนโนนสาวเอพลาดไป แต่ว่าเลขวิ่งนะครับ มาให้เห็นทั้งสองตัว นะครับ ล่างแตก06บนแตก92สรุปแล้ว นะครับแนวทางเซียนโนนสาวเอเป็นบนล่างนะครับ6ลงล่าง เก้าอยู่บนนะครับ น่าเสียดายชุดจับคู่กะถือว่าเฉียดชิว นะครับ งวดนี้เซียนโนนสาวเอได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ คือแอดวิไลบอก สำนักใดส่งมา เร็วก็จะปล่อยให้เร็วทันทีนะครับ เซียนโนนสาวเอครับงวดประจำวันที่1 กรกฎาคมครับ2568แอดวิไลเช็คเบื้องแล้วนะครับแนวทางของเพิ่นนะครับชุดจับคู่มีเจ็ดชุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดชุดเหมือนกันนะครับเข้ามาเบิ่งกัน นะครับนี่คือ เบิ่งสถิติย้อนหลังก่อนนะครับ ถ่ายทำกันสดๆนะครับมื้อนี้ฝนตก ปล่อยๆคิดว่าน่าจะตกทั้งวันอาจเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศปกคลุม ร่องความกดอากาศต่ำนะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา 16 มิถุนายนนะครับ เอาวิ่ง 6 กับ 9 นะครับแนวทางเป็นบนล่าง ปรากฏว่านะครับ <coughs> เลขวิ่งนี่มาทั้งสองตัวนะครับ6อยู่ล่างนะครับเพราะว่า ล่างแตก 06 นะครับล่างแตก 06 9 อยู่บนครับบนแตก 92 นะครับบน ล่าง ขออภัย FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ น่าเสียดายนะครับที่ติดเก้าจะมีอยู่96 95นะครับแนวทางชุดบนแตก 92ชุดล่างนะครับติด6ไม่มี0นะครับทำให้0นี่แน่นอนนะครับ จะมีที่ 67 68 63 62 72แนวทาง7ชุดนะครับงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็7ชุดคือกัน เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดนี้นะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับ มาเฉพาะเหล็กวิ่งนะครับมาทั้ง2ตัว นะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่ รุ่นสวนะครับเขียนตาม แอดวิไลเลยเดี๋ยวแอด <coughs> ครับแอดวิไลพาเขียนแป๊บเดียวบ่โดนนะครับ <coughs> ขออภัย FC หลายๆนะครับ งวดนี้นะครับวิ่งมาที่ เฮาเบิ่งเด็กวิ่งกันก่อนนะครับงวดนี้ เซียนนวดสาวเอได้มาที่4 กับ 7นะครับ4 กับ 7แนวทางชุดจับคู่ครับเริ่มกันเลย คู่แรกครับ4 5 4 6 4 7 3 6 3 7 1 7แล้วก็7 5 7ชุดนะครับมีแค่นี้นะครับ มี7ชุดนะครับ นี่คือเซียนโนนสาวเอนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับเบิ่งให้ดี ใน7ชุดนี้นะครับคือเก่าเหมือนเดิม เดี๋ยวแอดวิไลจะ ทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่ง4กับ7นะครับแนวทางบนล่างนะครับ มี ชุดจับคู่ครับ4 5 4 6 4 7 3 6 3 7 1 7 7 5นะครับ เซียนโนนสาวเอวงกลมมากครับ งวดนี้นะครับ วงกลมให้3ชุด วงกลมให้3ชุดนะครับก็คือ ชุดแรกครับ45ครับ ชุดที่2ครับ47แล้วก็ชุดสุดท้ายครับคือ75นะครับ ถือว่าสรุปเลยนะครับสรุปวันที่20ครับมื้อนี้68นะครับ นี่คือมือสรุปนะครับของเซียนโนนสาวเอนะครับมา คลิปเดียวจบเดี๋ยวจะของเก่าให้เปรียบเทียบกันนำนะครับทั้งของเก่าของใหม่นะครับ เดี๋ยว FC ว่าคือบอกของเก่ามาเปรียบเทียบนะครับ ครับแคปหน้าจอกัน นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ6กับ9นะครับสุดจับคู่หลุดนะครับงวดนี้ เลขวิ่งได้4กับ7เบิ้งให้ดีของเก่าของใหม่เบิ้งวันที่ให้ดีนะครับ1กรกฎาคมจะด้านอยู่ด้านขวามือของ FC นะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณพ่อคุณแม่ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับเดี๋ยวบ่สบายคือแอดวิไลนะครับถือว่า แอดวิไลรอบนี้ถือว่าไข่มาราธอนเลยนะครับไข่เน่า พอรำคาญนะครับ FC ตอนนี้ก็ปวดหัวนะครับปวดหัว เดี๋ยวกิน ข้าวเช้าแล้วกันคงจะกินยานะครับต่อ ไข่มาราธอนนะครับ อาการก็เริ่มขยับดีขึ้นมาเป็นตามลำดับนะครับก็ยังไอแน่อยู่นิดหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เช้านี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคลิปต่อไป น่าจะเป็นของน้องฟ้างามนะครับน้องฟ้างามส่งมาแล้วนะครับ น้องฟ้างามส่งมาแล้วคลิปต่อไปรอติดตามนะครับ อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ